สวัสดีค่ะทุกคนหมอลี่เจอนี่นะคะ แน่นอนว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่เจอหมอลี่ นั่นแปลว่าเรามีเรื่องสุขภาพมาอัปเดตกันอีกแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะจะสิ้นปีแล้วเป็นที่ทราบกันดีเลยว่าสภาพอากาศบ้านเราเป็นช่วงที่ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เยอะขึ้นมากๆเลยนะคะ เราก็จะสังเกตว่าอากาศแบบนี้นะคะ จะทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่ามีความฟุดฟิตนะคะ คือบางคนเนี่ยเริ่มมีน้ำมูก sensitive ต่อสภาพอากาศแบบนี้ บางคนเนี่ยอย่างเช่นตัวลี่เป็นต้นนะคะ ก็จะเริ่มมี แบบเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นแบบผดๆนะคะ ขึ้นตามบริเวณคอนะ คือมันจะคันๆ พอให้เป็นรำคาญอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือผิวเราอะเป็นผิวที่ sensitive นั่นเองนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะก็จะมาอัปเดตให้ฟังนะคะว่าในสภาพอากาศแบบนี้นะคะ เราควรที่จะดูแลผิวยังไงนะคะ ซึ่งอย่างแรกเลยนะคะ อะไรบ้างเราต้องทราบก่อนนะว่าอะไรบ้างที่ทำให้ผิวของเราทำให้ aging หมายความว่าทำให้ผิวเราเนี่ยดูไปก่อนวัยทุกคนก็คือแก่กว่าวัยนะคะ ซึ่งอย่างแรกนะคะ แน่นอน พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ จะทำให้มีการอุดตันบริเวณที่ผิวนะคะ แล้วก็ทำให้เกิดผดผื่นแพ้ขึ้นง่ายนะคะ อย่างที่สองคือแสงแดดเนาะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ เราก็เลยจะมาคุยกันถึงผลิตภัณฑ์ที่จะล้างทำความสะอาดผิวหน้านะคะ ซึ่งก็จะมีทริคเล็กๆนะคะ ในการแนะนำทุกคนนะว่าเลือกยังไงบ้าง ซึ่งวิธีการเลือกผลิตภัณฑ์ล้างหน้านะคะ สิ่งสำคัญเลยอย่างแรกนะคะ เราจะต้องรู้ก่อนว่าเราเนี่ยเป็นคนผิวประเภทไหนนะทุกคน ผิวแห้ง ผิวผสม หรือผิวมัน เช่นอย่างแรกเลยเนี่ย คนที่เป็นคนผิวแห้งแบบของลี่เป็นต้นเนี่ยนะคะ หรือผิวแห้งแต่ว่ามันช่วงบริเวณ T-zone นะคะ ที่เหลือแห้งเนี่ยเราก็ควรจะใช้ผลิตภัณฑ์ที่หนึ่งแหละอ่อนโยนนะคะ อย่างที่สองคือมีมอยเจอไรเซอร์บำรุงนะคะ ส่วนอย่างที่สองใครที่ผิวมันมากๆนะคะ เราก็จะต้องเลือกผลิตภัณฑ์ที่ทำความสะอาดได้หมดจดนะคะ เพราะว่าผิวมันเนี่ยก็ถือว่าเป็นผิวที่มีความเสี่ยงที่จะเกิดการอุดตันได้ง่ายยิ่งขึ้น อย่างที่สามนะคะ ใครที่ผิวผสมนะคะ ก็จะต้องเลือกผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสม การล้างหน้าเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมาก อย่างแรกนะคะ ต้องใช้ผลิตภัณฑ์คลีนเซอร์ซะก่อน เขาเรียกว่าเป็นการเคลียร์ผิว cleansing ไม่ว่าจะเป็นการจะใช้เป็นสำลีเช็ดออกมาผลิตภัณฑ์แบบเป็นน้ำใช้สำลีเช็ดนะคะ หรือบางคนจะใช้เป็นแบบ milky นะคะ คือนวดนวดนวดคลึงคลึงแล้วก็ใช้สำลีเช็ดออก หรือใครจะใช้แบบที่สามคือเป็น oil oil เนี่ยก็คือว่าเราเอาเราเอา oil เนี่ยทาลงบนล้างคลึงๆนะคะ บริเวณผิวหน้า แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่า พอเราใช้น้ำเปล่าล้างปุ๊บ มันจะกลายเป็น milk หรือว่าน้ำนมไหลออกมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นสามประเภทง่ายๆ โดยส่วนตัวเนี่ยสำหรับผิวแห้งหรือผิวผสมเนี่ยลี่ก็จะแนะนำใช้เป็นประเภทน้ำนะคะ หรือจะเป็นอ่า milky lotion ก็ได้เช่นกัน แต่ถ้าใครผิวแห้งมากๆ อาจจะชอบไปทาง oil อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็จะได้รู้สึกว่าไม่เอียดนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะลี่ก็มีผลิตภัณฑ์มาแนะนำนะคะ ซึ่งช่วงนี้นะคะ อยากจะบอกว่า in love กับตัวนี้มาก ๆ เลย Cerave เอส เอ Smoothing Cleanser เป็นผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวนะคะ ที่ลี่ใช้บ่อยมาก ๆ ในช่วงนี้ คือตัวนี้นี่อยากจะบอกก่อนเลยนะคะ หลังจากที่เราใช้เนี่ยผิวมันจะไม่เอียด เพราะว่าเขามีบำรุงนะอันนี้มีบำรุงจากเซรามายถึง สาม ชนิดนะคะ เหมาะสำหรับผิวแห้งและทุกสภาพผิวก็สามารถใช้ได้ เน้นๆเลยก็คือสำหรับคนที่มีสภาวะขนคุดหรือว่าพวกแบบสิวผดสิวอุดตันนะคะ น้องขวดเนี้ยเหมาะมากๆนะคะ วิธีใช้ง่ายมากนะคะ เอาน้ำใส่บริเวณหน้าให้ชุ่มชื่นนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยกดน้องลงไปหนึ่งปั๊มนะคะ แล้วก็ถูจนเกิดฟอง ฟองเขาจะแบบละมุนนุ่มๆ คือฟองนิดเดียวไม่ได้ฟองเยอะนะ แล้วก็สามารถคลีนไปบริเวณผิวหน้าได้เลยนะคะ จะทำให้ผิวไม่แห้งเอียดค่ะทุกคน แล้วก็รู้สึกว่าผิวหน้าแบบสะอาดพร้อมกับให้ความชุ่มชื่น ไม่มีน้ำหอมไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ ไม่ต้องห่วงเลยสำหรับผิวแพ้ง่าย ก็สามารถใช้ได้ แล้วนอกจากนี้เขายังมี บี เอช เอ แล้วก็ พี เอช เอ นะคะ เป็นตัวผลัดเซลล์ผิวอย่างอ่อนโยนด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยดีงามจริงๆค่ะ เป็นสูตรที่แบบ love มากๆในช่วงนี้ค่ะ หลายคนสงสัยว่าแต่ละสูตรแตกต่างกันยังไง เนื่องจากว่าเวลาไปเดินที่ห้างหรือว่าตาม drugstore นะคะ มีหลายสูตรมาก วันนี้เรามาเล่าให้ฟังนะคะ ก็อย่างแรกนะคะ สูตรแรกเนี่ยเป็นสูตรที่ลี่ใช้เป็นประจำนะ เอส เอ Smoothing Cleanser สูตรนี้เหมาะสำหรับผิวแห้งหรือว่าผิวแพ้ง่าย ทุกๆสภาพผิวเนี่ยจริงๆสามารถใช้สูตรนี้ได้เลยนะคะ สูตรที่สองนะคะจะเป็น Blemish Control Cleanser สูตรนี้เหมาะสำหรับคนเป็นสิวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิวอักเสบสิวอุดตันนะคะ เน้นๆเลยคือสูตร Blemish นะคะ ต่อมานะคะจะเป็นสูตร Foaming Cleanser สูตรนี้เหมาะสำหรับผิวธรรมดาถึงผิวมันนะคะ เนื่องจากว่าเขาก็จะควบคุม Oil Control ได้ด้วยนะคะ ควบคุมความมันนั่นเอง และสูตรสุดท้ายนะคะ พิเศษมากๆนะคะ Hydrating Cream to Foam Cleanser หมายความว่าใครที่แต่งหน้าบางๆเบาๆแบบนี้นะคะ สามารถใช้น้องคนนี้เหมือนเป็น remover ไปเลยนะคะ สามารถล้างเครื่องสำอางที่ไม่เยอะไม่หนักจนเกินไปได้อย่างสะอาดหมดจดนะคะ ก็แต่ถ้าใครนะคะแต่งหน้าหนักๆนะคะ ก็แนะนำให้ใช้ cleansing ก่อนนะคะ ก็คือเช็ดเครื่องสำอาง remover ออกไปก่อนนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาตามด้วยผลิตภัณฑ์ตามสูตรที่เหมาะกับสภาพผิวของเราได้เลย และพิเศษสุดๆนะคะ เขาปรับปรุงแพคเกจจิ้งทุกคนดูสิเขามีตัวล็อกมาให้นี่เลยนะคะ เวลาที่เราจะเดินทางต่างจังหวัดนะ ต้องไม่ทำหายนะคะ ใส่น้องตัวล็อกเข้าไปปุ๊บนะคะ เราจะสามารถพกน้องไปต่างจังหวัดได้โดยที่ครีมไม่ leak ออกมานะคะ นี่เลยพิเศษสุดๆนะคะ ก็เป็นส่วนเล็กๆน้อยๆเป็นกิมมิกนะ แต่ว่าสำคัญเนาะ เพราะว่าเวลาเราไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่อยากจะให้ครีมเราหกใช่ไหมคะ โอเคเลย ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็มาอัปเดตนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพผิวนะ เพราะว่ามลภาวะก็เยอะขึ้นทุกวันเนาะ แล้วก็แสงแดดนะคะ ก็เป็นอันตรายต่อผิวนะคะ ถ้าเราเลือกผลิตภัณฑ์ล้างหน้าให้เหมาะสมกับสภาพผิวนะคะ ก็จะคงสภาพผิวของเราเนี่ยให้ชุ่มชื่น แล้วก็ ลดการเกิด aging ได้อย่างดีมากยิ่งขึ้นนะคะ วันนี้นะคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับน้องๆ CeraVe คลีนเซอร์ของเราค่ะ แล้วกลับมาพบกับหมอลี่เจอนี่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ